สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ร่ำไห้ปล่อยโฮไลฟ์สดยาวนานหลายชั่วโมงพร่ำเพ้อถึงอดีตสามีศรรามและลูกสาวหวังให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมล่าสุดสาวติ๊กได้ออกมาไลฟ์สดร่ำไห้ในช่วงเช้านานหลายชั่วโมงซึ่งได้ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจจากหลังบ้านที่ไดเรกเข้ามาให้กำลังใจกว่า 70,000 ข้อความพร้อมทั้งเร็วๆนี้จะทำ YouTube ขึ้นเพื่อหวังให้ในอนาคตลูกสาวน้องวิจิได้เห็นถึงความพยายามของคนเป็นแม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวอย่างสุดความสามารถพร้อมในช่วงสุดท้ายก็ได้ตัดพ้อถึงสามีศรรามว่ายังรักอยู่หวังอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่คงเป็นไปไม่ได้และพูดซ้ำๆอยากเจอลูกสาวน้องวิจิที่เธอออกมาพูดทางไลฟ์ก็เพราะเป็นทางเดียวที่สามารถติดต่อกับอดีตสามีหนุ่มศรรามได้เท่านั้นในส่วนของงานตอนนี้เธอก็รับงานรีวิวเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือหลังจากเจอมรสุมลูกใหญ่ที่กลายเป็นบทเรียนไปตลอดชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ